สงสัย
ไปประเทศจีนยังหาขนมจีนไม่เจอเลย
ไม่เจอใช่ไหมถ้าแม่ไปเคยไปญี่ปุ่นใช่ปะไปโตเกียวเคยเจอขนมโตเกียวไหม
อืม ไม่เคยเจออะ
ไม่เคยเจอแม่ไปจีนแม่จะเจอขนมเซี่ยงไฮ้ไหม
ไม่
ไม่เคยเจอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออข้าวผัดอเมริกันเนี่ยเอาที่อเมริกันนี่ไม่น่าจะมีไทยอย่างเดียว
เออ ฮัลโหล
อ่ะแม่ว่างคุยปะ
เออ วางวางวาง
อยากให้แม่สอนทำไอ้นี่เลยดิเป็นน้ำยาเวลาขนมจีนเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวกันนะเคตั้งชื่อใหม่ให้มันเป็น
อืม ตั้งชื่ออะไร
สปาเกตตี้น้ำยาลูกชิ้นปลา เออเป็น
สปาเกตตี้อ่ะ
ใช่เป็นสปาเกตตี้แต่ใช้น้ำของน้ำยาเนี่ยแหละ
เหรอ ไม่ใช่เส้นขนมจีนใช่ไหม
ไม่ใช่เส้นขนมจีนเราเปลี่ยนเส้นละเราเอาสไตล์อิตาเลียนมา
อืม อ่า
แม่สอนแค่น้ำยาลูกชิ้นปลา
อ่าอ่า มีกระชาย
พริกแกงคั่ว
พริกแกงแล้วก็กะทิ
พริกแกงอะไร
พริกแกงคั่ว
กะทิหัวกะทิหรือหางกะทิ
ทั้งหัวทั้งหางอะแต่เคทำไม่เยอะก็กะทิครึ่งโลก็พอแต่เราอย่าไปใส่หางเยอะนะทีแรกเราก็เคี่ยวหัวกะทิให้มันแตกมันเสร็จแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัด
อืม ใส่เยอะไหม
พริกแกงอะเหรอประมาณสักช้อนกินข้าวอะ
ช้อนกินข้าวต่อน้ำกะทิครึ่งโล
แค่พอสักถ้วยหนึ่ง
อ๋อสักถ้วย
สักถ้วยหนึ่งก่อนมาเคี่ยวกับพริกแกงก่อนแล้วก็ค่อยเติมไปเติมที่เหลือไปแต่ว่าหางอะอย่าเพิ่งไปใส่เยอะเคี่ยวเคี่ยวไปให้มันแตกมันให้มันเหลืองเหลืองให้มันดีๆแล้วก็เติมที่เหลือไปอ่ะ
เติมหางกะทิที่เหลือไป
เออเติมหางแต่ว่ายังไม่ต้องหมดอย่าเอาไว้แค่พอ กะดูพอประมาณ
ทยอยเทอ๋อ
เอาปลานิลปลาช่อนหรือปลาอะไรก็ไปต้ม
ต้มแยกเหรอฮะ
ต้มแล้วก็แกะเนื้อ
อันนี้คือ
นะ
ต้มแยกใช่ปะ
ต้มต่างหากต้มต่างหากเออต้มน้ำเปล่าต่างหากต้มให้สุกอ่ะแล้วก็เอามาแกะเอาแต่เนื้อ
อ๋อฮะอ๋อโอเค อ๋อต้องมานั่งแกะเองเหรอ
เออแกะเองใช้ปลานิลก็ได้มั้งปลานิลก็แกะง่ายหน่อย
ต้องไป ต้องไปบั้งไปลอกหนังไปอะไรก่อนไหมหรือ
ไม่ต้องเอาเกล็ดออกแล้วก็ต้มไปทั้งตัว
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วค่อยมาแกะออกแกะต้องแกะตอนที่มันยังร้อนๆอยู่อะมันจะได้หนังจะได้ไม่ติด
อ้าวแล้วไม่ร้อนมือเหรอ
ถ้ารอให้มันเย็นแล้วหนังมันจะติด
เอาไม่ร้อนมือเหรอ
ก็ช้อนจะช้อน
อ๋อช้อนช้อนช้อน
แค่เอาดิอย่าไอ้มือเลยพอแกะปลาเสร็จแล้วก็มาตำมาตำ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 ให้มันแหลกๆให้มันละเอียดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะอย่าไปใช้ปั่นนะปั่นแล้วมันเหมือนเป็นเลนอ่ะต้องใช้ตำเอาอะ
อ๋อเหรอ
มันจะดีกว่าแล้วก็ตักขึ้นเอาไว้แล้วพอเสร็จแล้วเราไอ้พริกแกงที่เราผัดเมื่อกี้เนี่ยเราพอผัดเสร็จแล้วเราก็เอาปลาใส่ลงไปใส่เนื้อปลาแล้วก็ใส่ กระชายที่ตำอ่ะแล้วพอมันเดือดแล้วก็ปรุงรส
กระชาย อืม เสร็จแล้ว
ใส่น้ำปลาใส่ผงปรุงรสแล้วแต่เรากินใส่น้ำตาลนิดนึง
อืม อ๋อ
ไม่ให้มันเค็มโดดแล้วเราก็เติมน้ำไปดูพอให้มัน
ปรุง
อย่าให้มันข้นเกินหรือว่าอย่าให้มันใสเกินนะใส่กะดูใส่ค่อยๆใส่ไปน้ำห่างกะทิอะแล้วก็ใส่บิดเด็ดใบมะกรูดฉีกๆใบมะกรูดใส่ด้วยนะ
ใส่เพื่ออะไรอ่ะ
ใส่ให้มันหอมมาสองสามใบไม่ต้องใส่เยอะ
เช่น อย่างน้ำยาขนมจีนอะไรพวกเนี้ยเขาชอบกินกับผักอะไรบ้างอะ
กินผักกาดดองผักกาดดองมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆผักกาดดองถั่วงอกผักไอ้ ใบแมงลักแล้วก็แตงกวาอย่างเงี้ยถั่วยาวก็อร่อย
ลวกเส้นสปาเกตตี้ด้วยแม่ลวกแม่เคยทำปะสปาเกตตี้
อืม ไม่เคยทำอ่ะไม่ชอบกินก็เลยไม่ได้สนใจทำอ่ะ
เหรออันนี้เหมือนเขาให้เส้นสปาเกตตี้มาจากเบสฟู้ดเคยเห็นเบสฟู้ดปะเบสฟู้ดที่มันจะมีแบบ
อืม เออ
ขายเส้นสปาเกตตี้ขายอาหาร
เออเออ
แต่ที่เห็นบ่อยๆอะจะเป็นพวกแยมผลไม้อะ
รู้ อืม
เอออันนี้เขาให้เส้นสปาเกตตี้มาเอาไปลองทำเหมือนเส้นสปาเกตตี้มันจริงๆก็ทำไม่ง่ายไม่ยากแค่เอาไปลวกน้ำให้เดือด7
อืม
นาทีมั้งสัก7 นาทีลวกน้ำให้เดือดแล้ว
อืม
ก็ยกเส้นเวลากินนะเวลาสปาเกตตี้คนอิตาลีเขากินเขาจะชอบแบบเอาส้อมมาม้วนม้วนม้วนกินใช่ไหมอืม
ก็ทำน้ำให้มันข้นๆหน่อยอย่าให้มันใสมาก
เออจะได้เข้ากับเส้นนี้เส้นสปาเกตตี้ปกติมันแบบถ้าเกิดมันไม่ดีอ่ะมันจะแบบแข็งเกินไปอะไรเงี้ยลวกแล้วจะแข็งไป
อืม
หรือจะนุ่มเกินไปอะไรก็อันเนี้ยก็จะไม่ดีแต่อันนี้ของเบสฟู้ดมันจะไม่นุ่มไม่แข็งเกิน
อืม อืม
แล้วแม่เคยเห็นแยมมะแยมผลไม้ของเบสฟู้ดอันนี้มันแยมผลไม้เน้นๆเต็มคำนี่เดี๋ยวเฮียจะเอาแยมส้มมาผสมน้ำโซดากินถ้ากินแยมแม่จะกินกับอะไร
เคย ขนมปังนะ
เออเออ
เดี๋ยวยี่ห้อนี้มันออกมานานแล้วนี่เบสฟู้ดเนี่ย
อืมมีนานละไม่ได้มีแค่สปาเกตตี้นะมันมีเส้นพาสต้ามาละมาไอชื่ออะไรนะมาการโรนีก็มีหลายเส้นคือเราจะเอาไปใช้เส้นอะไรมากินกับขนมจีนน้ำยาของเราก็ได้นะ
อืม อืม แล้วไอ้เส้นที่มันสั้นๆมันเป็นท่อนๆนั่นเขาเรียกอะไรวะ
อืม นั่นแหละมาลาโกนีแหละ
<laughs> อะไรมักโรนีเหรอ
เออ มา มาละเออ
ไอ้อย่างนั้นมันอร่อยนะมันเหมือนกันบ้างไอ้เนี่ยไม่เคยกินเลย
มาการโรนี มันให้อีกอารมณ์หนึ่งแต่คิดว่าเส้นมันน่าจะทำมาแบบ
เหรอ
เดียวกันนะมันเป็นเส้นแบบสไตล์อิตาเลียนเหมือนกัน
อืม อืม
น่าจะแบบคุณภาพเส้นน่ะเหมือนกันแต่ว่าแค่รูปทรงมันต่างกันมั้ง
อืม ใบมังลักภาษาอีสานเขาเรียกใบผักอีตู
อ๋ออีตูไม่ค่อยอยากกินเลยอันนี้ไม่ค่อยอยากกินเลย
มัน ผักอีตู
ไอตูเหรออ๋อไม่ค่อยอยากกินเลยไม่รู้สึกว่าไม่เห็นแล้วไม่ค่อย
เออ
enjoy อะไร <laughs> แต่อร่อยนะเอาดูว่าเป็นใบแมงลักเหมือนเดิมดีกว่าเดี๋ยวดูว่าเป็นผักอีตูเลย
เออ เออ